สวัสดีครับผมมื้อนี้กะนะครับพาพี่น้องเฮานะครับ มาบำเพ็ญประโยชน์นะครับ ผมพี่น้องพอดีนะครับ กะเฮ็ดตะปูไม้นะครับ ผมซ้ำจะได้ขึ้น นะครับลงไห้ลงนานะครับกะ เดือนหน้าก็จะได้ขึ้นตะปูไม้ตะปูเก่าไอ้ของเรามันเก่าแล้วนะครับ มื้อนี้นะครับ กะพานะครับ ชาวบ้านทีมงาน อู่ไพฑูรย์แล้วก็ชาวบ้านร่วมกันนะครับพี่น้อง กับเด็กน้อยวัยรุ่นในหมู่บ้านพี่น้องมาซอยกันนะครับ เฮ็ดตะปูไม้ทั้งแอมทั้งก่อบล็อก มื้อนี้ก็ ขนดินนะครับ ผมเขาย้ำตะปูเฮา นะครับ แล้วก็บ่ทันแล้ว ดอกพี่น้องก็ ที่เหลือ เทปูนอีกนะครับ เทพื้นอีกนะครับ นะครับก็ใส่ผ้ายกมันจังซี่แหละพี่น้อง มายกเอาขี้ดินนะครับ ผมกะใส่ประโยชน์ ได้หลายอย่างนะครับ ผม เอาแนวยกมันยกขี้ดินก็ใส่ได้เป็น100กว่าโลนะครับกองขี้ดินเต็มผาเต็มผานะครับ <laughs> นะครับเป็น100กว่าโลนะครับ ผม ผายกมันมีคาดเชือกนะครับ อันนี้เป็นฟอร์ดนะครับ ผม นี่เป็นแนวยกมันรุ่นเก่าแล้วนะครับ ผมรุ่นเก่าอีหลีรุ่นประมาณ4 ปีแล้วคืนหลังนะครับ ผม นี่ครับ ลูกเด็กหน่อยวัยรุ่นมัน2 หรือ 300โลไปแล้วนี่ จนได้เร่งเครื่องแล้วเนาะ <laughs> อีเถ่าได้แล้วนะ นะครับ อันนี้ประสงค์นะผมพี่น้อง ออกเด้อออกเด้อ นะครับก็เหลือหลายกองพี่น้องนะครับ ก็ได้แห้งชาวบ้านนะครับ มาซอยกันทั้งวัยรุ่น นะครับ ผู้ใดเป็นสร้างมีฝีมือทางด้าน ไอ้เป็นช่างนะครับ พวกช่าง ปูนนะครับ ผม กะมาซอยกันนะครับ ซุ้มใดบ่แม่นสร้างกะ ไอ้นี่แหละครับ มาซอยกันขนดินขนหยัง นี่ก็เป็นผานะครับ <laughs> ใส่หลายๆ เพื่อได้เร่งเครื่องเลยที่เถ่าเขา <laughs> กะได้เร็วอยู่เด้พี่น้องเด้อได้นี่แหละ กำลังงามตำนี่ ขนขี้ดินนะครับผม ไปพายางเบื้องทั้งนั้นนะครับ พื้นที่นะครับหน่อยๆก็สามารถแง่เขาได้นะครับ ผม กะใส่พอสมควรนะครับเทเลยเทเลย อันนี้ถ้าเป็นพวกคูโบต้าก็สิคล่องตัวกว่านี้อยู่นะครับผม อันนี้แค่รถ มันเป็นรถไถที่ว่าอายุหลายแล้วนะครับ ทั้งนี้ก็จะเป็นฉาบ อันนี้กองดินทั้งนี้ก็สิเททั้งนี้นะครับ ก็สิเทมื้อนี้แหละ ก็เต็มหม้อกอกแล้วมื้อนี้นะครับผม เบิดเหล้าขาวหลายขวดแล้วมื้อนี้เบิ่งทรง อันนี้ก็จะเป็นนาพ่อปู่เก่าเฮานะครับผม ซึ่งมัน ผมรู้สึกว่ามันเก่านะครับผม ก็นะครับ แล้วนะครับ ก็สิเฮ็ดใหม่ของเรา มันต่ำพร้อมนะครับ ก็เลยสินะครับ ชาวบ้านก็ปรึกษาหารือกัน ให้เฮ็ดของใหม่ เราเฮ็ดให้ดีๆ นะครับ เดี๋ยวก็เหลือทาสีเทพื้น แล้วก็ในอนาคตก็สิเท ปูกระเบื้องเนาะ ยายแหม่งเนาะ เฮาเฮ็ดขัดหยาบไว้นะครับผม นะครับ ทั้งชาวบ้านทั้งอู่เฮานะครับผม ซอยกันนะครับ ก็เหลือประมาณเทปูน 5-6 คิวแล้วครับ เทพื้นมันนะครับ แล้วก็สิเฮ็ดบันได เฮ็ดบันไดบ่พร้อมมันยายแหม่ง เฮ็ดบันไดจักชั้น เอาห้าเด้ เบิ่งห้าก่อนเบื้องต้นนะครับ เมื่อวานนี่ก็เอารถ เอาดินมาลงห้าหกรถนะครับ ทั้งอู่ทั้งชาวบ้านนะครับ เฮ็ดซอยกันนะครับ นะ พ่อปู่ใหม่เฮานะครับ เมื่อวานนี่ก็ไปส่งงานทางพุ้นละครับผม ทางจังหวัดศรีสะเกษ สุรินทร์นะครับ แล้วก็มื้อแลงนะครับ ขนดินให้ย่าพ่อปู่นะครับ ช่วงแลงๆ ก็สิไปขึ้นของนะครับ สิไปจังหวัดที่ร้อยเอ็ดกับขอนแก่นนะครับผม สองคัน ต่อจากนั้นก็สิไปส่งใกล้ๆ บ้านอยู่ที่ลำปลายมาศ 47 แลงคันเดียว เสร็จแล้วก็สิขึ้นไปทางพุ้นละ ทางร้อยเอ็ดนะครับ โพธิ์ชัยกับโพนทองนะครับ แล้วก็สิไปอุบลอีกนะครับพี่น้อง นี่ก็เครื่องยกมันก็ดีนะครับผม ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ ยกไม้ ยกไหล ยกขอน ยกขี้ดินนะครับผม ถ้าเฮาบ่มีตัก เฮาก็ใช้ยกขี้ดินนะครับผม คือบ่ใส่ให้มันเต็มทางนี้ก่อน ถ้าเต็มทางนี้ก่อนก็ได้
ใส่กองเลย มันได้หลาย
แม่น ก็หาเฮาได้เกลี่ยเข้าไปตารางอีกนั่นเด้ เฮาต้องดันเข้าตารางอีกเด้ เพื่อมันยุบอีกนั่นเด้ นะครับ บรรยากาศ เอาไว้หลายๆ โลด เพื่อเกลี่ยเข้าตารางอีก สี่ชั้นติใหญ่แม่งกันปะ ข้างหน้าสี่ชั้นติ มันได้สี่ นะครับ เก็บบรรยากาศมื้อนี้ก็เอาบุญมาฝากนะครับ เฮ็ดยาพ่อปู่ใหม่ครับ เฮ็ดอย่างดีอย่างงามนะครับ เฮ็ดให้ดี เฮ็ดให้งามๆ เฮ็ดให้ได้อยู่โดนๆ นะครับ ก็เป็นเดือนหน้านะครับ ที่สิบุญเลี้ยงบ้าน ต้องเสร็จก่อนบุญเลี้ยงบ้านนะครับ ลงไฮ่ลงนาเฮานะครับ เป็นประเพณีนะครับ ดั้งเดิม ตั้งแต่ผู้เฒ่าโบราณเฮามาแล้วนะครับ โอ้ มาตรฐานนี่ดีวะ <laughs> หลายโพด <laughs> ไปทางพุ้นสิ คือบ่เอาเทนี่ก่อน อันนี้ยกขี้ดินนะครับ บ่แม่นยกมันนะครับ ไปทางพุ้นไปที่นี่ หำ เปียวทางพุ้น เปียวดินทางพุ้น เอาขี้ดินไปทางพุ้นแล้ว เออ ดันเข้าไป เขาต้องดันเข้าไปอีก เครื่องว่าเทอีก ต้องดันเข้าไป ครับ แม่นแล้ว เขาก็ดัน ดัน ดัน ดันเข้า
สายน้ำบ่ถึงหว่า ได้โบดแรงบ่ถึง
สายถึงอยู่ว่า
สายถึง แรงดันบ่ถึง ที่แล้วสายขาวเขานี่แหละ ใช้รถเนี่ย
เทบึ้ม โอ้ สายจวดแม่นทางพุ้น เออ นะครับ พี่น้อง ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ นะครับ พาพี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ ค่อยไปติดตามกันเบิ่งนะครับ
คันมีสายยางยาวๆ เฮาต่อจากน้ำประปามาที่ใส่ก๊อกตัวนั้นมาได้อยู่ เพราะว่าสายยางจากนี่ไปหาน้ำประปาเนี่ย มันสายยางยาวกว่านี้
โอเคพี่น้อง เราค่อยจะติดตามนะครับ บ้านพี่น้องเฮาไปจังหวัดใดนะครับ